สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลินะครับ สายกขสิบห้า สายข้าวเจ้าดอนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็เป็นกขหกนะครับนะครับ เกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์เหล่านี้นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามมาว่า เราจะใส่ปุ๋ยเราจะดูแลเราจะบำรุงยังไงกับข้าวสามสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือกขสิบห้ากขหก แล้วก็ข้าวเจ้าดอนะครับ มาเข้าถึงตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกก็คือกขสิบห้านะครับกขสิบห้าเนี่ยคือข้าวอะไร ผมก็จะพูดอย่างนี้ มันก็คือข้าวไวต่อแสงนี่แหละครับ แต่มันจะออกหรือว่าเก็บเกี่ยวก่อนมะลิประมาณหนึ่งเดือน การใส่ปุ๋ยรอบแรกก็แนะนำว่าให้ใส่เหมือนเดิมเลยครับหนึ่งสิงหา แต่การใส่ปุ๋ยรับท้องของข้าวกขสิบห้าเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้ใส่วันที่หนึ่งกันยา นะครับ เพราะว่าหนึ่งกันยา ไล่ยาวไปจนถึงวันที่สิบตุลาเนี่ย สี่สิบวัน สี่สิบวันระยะการรับธาตุอาหารของปุ๋ยที่เราหว่านช่วงวันที่หนึ่งกันยาไปเนี่ย มันจะพอดีกับการให้อาหารทาง รากนะครับ สู่รวง และในระยะรวงส่งรวงจนไปถึงอัดแป้งเข้าเมล็ดเนี่ย มันจะมีระยะเวลาอีก รวมกันแล้วทั้งหมด หกสิบ วัน นะครับ ปุ๋ยทุกสูตรนะครับ ปุ๋ยทุกสูตรทุกระยะที่เราใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลา หกสิบ วันนะครับ ในการเข้าต้นเข้าเมล็ดนะครับสำหรับไอตัวกลางกับตัวท้าย ส่วนไอตัวยูเรียนะคุณไม่ต้องไปโฟกัสครับ ไอยูเรียนะมันใส่แค่ สามสี่ วันก็กินแล้ว จริงๆยูเรียเนี่ยเอาไปพรมช่วงข้าวใกล้ๆออกมันก็ แป๊บเดียวนะครับ เข้าต้นจนเป็นเรื่องปัญหาเชื้อราอะไรต่างๆ ฉะนั้นชัดเจนนะครับกขสิบห้า ใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเดือนสิงหา ใส่ปุ๋ยรอบที่สองรับท้องก็คือหนึ่งกันยา อัตราที่อยากจะให้ทุกท่านใส่นะครับ ก็คือไร่ละสิบกิโล และไม่ใส่ยูเรีย ข้าวดังกล่าวค่อนข้างจะไม่ทนทานขอบใบแห้งนะครับ และ ในช่วงฤดูที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันเป็นฤดูฝน ขอบใบแห้งหรือว่า ข้าวใบกรอบเนี่ยมันเป็นได้ง่ายแล้วก็เป็นได้เยอะนะครับ เลยไม่แนะนำให้ใส่ยูเรียมันงามเองนะครับคำว่าที่ผมจะพูดทั้งหมดเนี่ยมันคือข้าวไวแสงทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับกขสิบห้า ปุ๋ยที่ใส่นะครับไร่ละสิบกิโลสูตรที่ใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า สามสิบ สูตรใดก็ได้นะครับ ขอย้ำว่าสูตรใดก็ได้ ขอให้มันเป็นสูตร ไม่ใช่ เอายูเรียมาผสมอะครับ จะเป็น สิบหก แปด แปด สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ คุณก็เอา ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ มาแต่งอย่างเงี้ยนะครับ ทำได้ไหมแบบเนี้ยนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ต้องการให้คุณเอายูเรียมาใส่อะความหมายอะนะครับ มันไม่ใช่นาปัง มันเป็นนาปีนะครับ แต่เป็นเป็นเป็นปีอายุสั้น กับปีอายุยาวนะครับ อย่างเช่น ข้าวเจ้าดอเนี่ยนะครับหรือ กขหกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือข้าวที่ เก็บเกี่ยวใกล้เคียงกับมะลินะครับใกล้เคียงกันเลยการใส่ปุ๋ยมันก็จะใส่เหมือนมะลิทุกอย่างเลยมันเป็นข้าวที่ไวแสงเก็บเกี่ยวช่วงพฤศจิกานะครับต้นกับกลางพฤศจิกานะครับก็ไม่ต่างอะไรกับมะลิ หนึ่งร้อยห้าเรานะครับที่เกี่ยวกันตั้งแต่ สิบ นะครับสิบพฤศจิกาไล่ไปจนถึงวันที่ห้าธันวานะครับก็มีค่าเท่ากัน การใส่ปุ๋ยก็ เหมือนกันนะครับมันเป็นข้าวที่ใบอ่อนนะครับเหมือนมะลิเนี่ยเป็นข้าวที่ใบอ่อนแอเป็นโรคขอบใบแห้งหรือว่าใบกรอบได้ง่ายเราจะไม่ใส่ยูเรียนะครับ สูตรที่แนะนำให้ใส่ก็สิบห้า ห้า ยี่สิบเพียวๆรอบที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหา รับท้อง วันที่ ยี่สิบกันยายนนะครับหรือวันที่สิบถึงยี่สิบกันยายนสำหรับกขหกนะครับหรือ ข้าวเจ้าดอนะครับชัดเจนนะครับส่วนมะลิเนี่ยคุณต้องไปใส่รับท้องวันที่ยี่สิบกันยานะครับไม่เกินยี่สิบห้า และ ใส่ในช่วงรอบแรกเนี่ยจะใส่เดือนสิงหา คุณลองคิดตามผมนะครับ ข้าวจากที่คุณหว่านตูมหว่านตูมเข้าไปปั๊บเนี่ย แล้วฝังตัวอยู่ในดินเนี่ยหรือว่าทำน้ำตมเนี่ย ข้าวช่วงแรกที่มันได้รับน้ำฝนหรือว่ามันโดนฝนปั๊บเนี่ยข้าวมันจะใบงามใบเฟื้อคุมดินใบเฟ้อฟ้าเลยมันจะไม่ใบตั้งตรงเหมือนฤดูแล้งนะครับคุณลองโฟกัสดูใบเขาจะโค้งงวยสวยดูฟู่เลยดูเหมือนผักที่มัน โดนน้ำสปริงเกอร์พรมอยู่ตลอดเวลามันก็จะงอใบงามใบบิด และไอสิ่งที่ มันจะเจอหลังจากที่คุณยังไม่ได้ใส่อะไรเลยแม้แต่ยาฆ่าหญ้าก็ยังไม่ได้ฉีด เพลี้ยไฟก็ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยเกล็ดก็ยังไม่ได้ฉีด นะครับปุ๋ยทางดินก็ยังไม่ได้ใส่สักเม็ดเดียวเลยใส่แต่น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนเนี่ยตอนนี้ข้าวบางจุดเกิดเชื้อราหลุมเห็นไหมครับเชื้อราเชื้อราหลุม เชื้อรายุบ หรือว่าเชื้อราเน่าที่ใบเน่าที่โคนแก้ยังไงล่ะครับ วิธีแก้ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมันเกิดขึ้นเองเกิดจากสภาพใบข้าว มันสูงมันยาวหรือว่ามันงามเกินไปงามเกินไปจากฝนก็เหมือนการที่เราใส่ปุ๋ย ยูเรียหรือว่าใส่ปุ๋ยต่างๆเข้าไปในช่วงระยะต้นข้าวโดนฝนหรือต้นข้าวที่เพิ่งได้น้ำเนี่ยต้นมันก็จะโตแล้วก็อ่อนแอเมื่อมันอ่อนแอปุ๊บพวกโรคพวกแมลงมันก็จะเข้าทำลายได้ง่าย โดยเฉพาะ ใบข้าวที่โดนปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยทางใบเนี่ยมันจะเน่าได้ง่ายกว่าการที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเอง นะครับ การเกิดขึ้นจากธรรมชาติมันก็จะสร้างแล้วก็หายไปกับธรรมชาติและฟื้นตัวได้เร็วกว่าส่วนเราเร่งด้วยเคมีมันก็จะเกิดขึ้นจากธรรมชาติแต่มันโดนเคมีทำลายเข้าไปด้วยมันก็เลยเน่าและก็ฟื้นตัวได้ช้ากว่า หรือการทำลายของปุ๋ยเคมีอาจจะไปทำให้รากเสียโคนเสียใบเสียได้ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำว่า ข้าวคนที่ได้รับฝนใบเฟื้อใบงามจะเกิดเชื้อราในช่วงแรกหรือช่วงยี่สิบวันแรก ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไรปล่อยไปตามธรรมชาติเดี๋ยวมันฟื้นตัวเองครับ โดยเฉพาะข้าวจุดที่ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป ส่วนคนที่ ปรากฏว่าปล่อยตามปกติแบบที่ผมว่าแล้วนะครับและมันไม่หายจริงๆหรือว่ามันมีอาการลามหรือว่าเป็นหนักขึ้น ให้ซื้อยาแคลเซียมโบรอนนะครับ ผสมกับไตไซคาโซนนะครับ สองตัวนี้ฉีดพ่นบริเวณที่เป็นหรือว่าทั่วนาได้เลย หรือถ้าหาไตไซคาโซนไม่ได้ ก็ให้หาแคลเซียมบวกอะซอกซีสโตบินนะครับก็ฉีดไปได้เลยมันก็จะกลับมาหายเองนะครับ มันมีอยู่สองรูปแบบนะครับกับคือปล่อยให้มันหายเองตามธรรมชาติ กับฉีดยารักษาในขณะที่มันเป็นส่วนใหญ่ผมจะตอบเลยนะครับว่าโรคพวกนี้เกิดจากการที่ข้าวยืดตัวหรือว่างามจาก การเติบโตของฝนหรือว่าการงามของการพักหน้าดินเป็นเวลาที่นานทำให้ข้าวตรงจุดนี้ใบอ่อนแอนะครับแล้วก็เกิดขึ้นเองไม่ได้เกิดจากน้ำมือเรานะครับ ฉะนั้นปล่อยให้มันหายเองดีที่สุดนะครับ ส่วนที่ผมอธิบายหมดแล้วนี่ก็คือกขสิบห้านะครับฟังอีกทีหนึ่งนะครับสรุปให้ฟังนะครับกขสิบห้า เราจะใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับหรือรอบรับท้องหนึ่งกันยาโดยใช้สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ ไร่ละสิบกิโลเท่านั้นนะครับ คุณก็ดีดไป ส่วนกขหกนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ย สิบห้า ห้า ยี่สิบรอบแรกเดือนสิงหา รอบที่สอง วันที่สิบห้า กันยานะครับในรอบที่สองหรือรอบรับท้องนะครับสิบห้ากันยาแล้ว ก็ใส่แค่เพียงไร่ละสิบกิโลเท่านั้นนะครับส่วน พันธุ์สุดท้ายนะครับก็คือ กขหกนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกเรียกชื่ออะไรผมก็เรียกตามเนี้ยนะครับกขหกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปุ๋ยใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับไร่ละสิบกิโลนะครับ ในรอบแรกหนึ่งสิงหาแล้วก็รอบรับท้องนะครับสิบห้ากันยานะครับ ตามนี้นะครับส่วนมะลิร้อยห้านะครับหรือหอมมะลิ เราจะใส่ปุ๋ยรอบแรกหนึ่งสิงหานะครับแล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งยี่สิบ นะครับถึงยี่สิบห้า กันยายนนะครับเป็นรอบรับท้องใส่ไร่ละสิบกิโลสูตรที่ใส่ก็สิบห้า ห้า ยี่สิบชัดเจนนะครับคลิปนี้ ส่วนปัญหาต่างๆก็รอดูไปก่อนครับยังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับช่วงแรกข้าวมันจะมีอาการเติบโตอย่างสวยงามนะครับในฤดูนี้เพราะว่าฝนดีนะครับหลังจากฤดูนี้ไปนะครับเดี๋ยวใบเริ่มตั้งอาการข้าวเริ่มเหลืองเราก็จะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ผสมกับเพี้ยไฟนะครับเอาทีเดียวให้จบ นะครับแล้วเราก็จะไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรในช่วงเดือนสิงหาเมื่อข้าวมีน้ำในนานะครับอย่าไปรีบใส่นะครับเพราะรีบใส่ก็จะมีปัญหา ข้าวพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นใบไหม้ใบกรอบได้ง่ายหรือว่าอ่อนแอต่อ โรคใบไหม้สูงนะครับการใช้ ยานะครับหรือใช้ปุ๋ยเร็วเกินไปในต้นในขณะที่ต้นอ่อนใบอ่อนก็อาจจะทำให้ข้าวพวกคุณ เสียหาย ก่อนที่จะเติบโต และออกรวงได้นะครับก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยส่วนเรื่องแมลงส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยระบาดในหน้านี้เพราะว่าทำกันเยอะครับไปก่อนนะครับ